สวัสดีค่ะอ่ะ สวัสดีหน่อยสินานี้ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสมาชิกพาเพลิน ตัวนี้น่ะอาวุโสสุดเลย แล้วมีลูกแล้วด้วย ลูกของนางชื่อมังมี นี่ไง หน้าตาของ นานี้ นานี้เป็นเป็นแม่ของใครนะ เป็นแม่ของใครนะ เป็นแม่มั่งมีไหม ใช่ไหม เป็นแม่ของมั่งมีไหม โอ้ย ไม่ได้ถามว่าเพดาน ถามว่ามั่งมี ลูกเธอน่ะ มั่งมีน่ะ เธอเป็นแม่ของมั่งมีไหม มั่งมีเอาไปซ่อนไว้ไหน อย่าไปซ่อนไว้บนหลังคานะ แม่หาไม่เจอนะ จะบอกให้นะ ตายแถะนะ ระวังหนูกัดลูกเธอได้ ลูกเธอยังเล็กอยู่นะ เข้าใจไหม อย่าเอาไปไว้ข้างบนหลังคา หนูมันตัวใหญ่ มันจะกัดลูกเธอ เข้าใจไหม อ่ะพี่คนโตกินอะไร ให้นานี้กินด้วยหน่อย มาทักทายกล้องหน่อยแล้วพี่คนโต อ่ะมามามาทักทายกล้องหน่อย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
โอ้น่ะ น้องอยากกินข้าวเกรียบ โอ้น่ะ น้องอยากกินข้าวเกรียบ อันนี้คือนานี้นะคะ นานี้อาบน้ำแล้วด้วยไม่เหม็น อ่า เป็นไง เป็นไง น่ารักไหมนานี้ น่ารักไหม
น่ารักสิ
น่ารักสิพี่คนโตบอกว่า
ดูแววตามันไม่เป็นมิตรเลย
เอามาดู เอามาดู เอามาดูข้างหลังนี่ เอามาดูมาโชว์ตัวหน่อย ช่องอะไรนะ ช่องคนโตช่องอะไรนะ
ช่องโอเดอร์หนึ่งสาม
ออเดอร์หนึ่งสองสาม เอาจริงโตช่องอะไรมันจำยากแท้
โอเดอร์
โอ้โต วันนี้หมดไปกี่บาทนะคะ ในการปิดเทอมครั้งนี้ หมดไปกี่บาทคะ ทักทายกล้องหน่อยสิ ไม่ได้ถามหนูนะนี้ ถามพี่คนโต วันนี้หนูทำประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ล้างรถอย่างเดียว
หันหน้ามาดูกล้องดีๆ
เอาไม่อยากออกซื้อ
สวัสดี ทำไมไม่อยากออกสื่อล่ะลูก
ไม่ชอบ
อุ้ย วันนี้ทำอะไรบ้างนะ
เออ
ล้างรถ
ล้างรถอย่างเดียว
ล้างรถ ล้างรถเสร็จแล้วหนูทำอะไรบ้าง ล้างรถเสร็จแล้วอะไรกรองน้ำเข้าตู้เย็น
กดน้ำแล้วก็น้ำเล่นโทรศัพท์
เนย เป็นคำตอบที่แม่ภาคภูมิใจที่สุด เอานานี้หนูไม่ไหวแล้วเหรอลูก อัจเจอ และแล้วนานี้ก็ไปนะคะ นานี้ไปแล้ว
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
เอาอย่าไปแอบขโมยลูกมาสิลูก
ไม่ใช่
น่า วันนี้เรามาทักทายกันแบบสบายๆ
ไอ้นี่
ใครน่ะ ใคร เอ้ย สลิด หนูมาได้ยังไงลูก อ่ะ พี่คนโตไปเอาหนูจะมาจากไหน อันนี้สลิดนะคะ
มาเล่น
เขาลายเหมือนปลาสลิด เราก็เรียกว่าสลิด นี่ไง อันนี้สมาชิกอีกตัวหนึ่ง สลิดนะคะ หนูชื่อสลิด นะ มาอีกตัวหนึ่งเล็กพี่คนโต มาอีกตัวหนึ่ง เอ้ย แกให้มันหน้า ให้มันหน้ากล้องมาทักทายเฉยๆ ไม่ได้ว่าจะแย่งอะไรเธอหรอก มาได้แล้วลูก อยู่ไหน ลายทองไปไหน เอาลายทองมาดู อาจจะเอออันนี้ใครยี่แปดเออ
ไอ้ขี้เป็ด
ไอเป็ดไอไอนี่บะหมี่อันนี้อันนี้ไอบะหมี่ เลอะเทอะเปื้อนกว่าเปื้อนที่สุดเล่มก็อยู่นี่ เจ็บกระเป๋าก็อยู่นี่ ไม่ชอบเดินธรรมดาชอบคุยเขี่ยแมวอะไรก็ไม่รู้นี่อีกสมาชิกหนึ่งตัวนะคะเขาชื่อบะหมี่อ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะไปไหนแล้วลายทองไปไหน อะไรทองมาทักทายหน่อยค่ะ หนูออกกล้องเห็นหรือเปล่าหนูออกกล้องเห็นหรือเปล่าคะ
อ๋อไอ้นี่
อ่าหนูไปกินอาหารได้แล้วนะออกกล้องเสร็จก็ไปกินอาหารเว้ยแม่ไม่ได้ตั้งใจนะ
ไอ้นี่น่ารักสุดแม่ ไอ้นี่น่ารักสุดเด้อ
ไหน จ่อ มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับสมาชิกในบ้านเรา นี่คืออะไรคะ นี่คือลายทองลายทองเป็นแมวที่หน้าบ้องแบ้วที่สุดเลย เนี่ยค่ะ บ้องแบ้วที่สุดเลยเฮ้ย ดูอะไรหนูเห็นรูปตัวเองเปล่า เห็นรูปตัวเองเปล่า หน้าตาอย่างนั้นแหละ โอ้ไม่แม่ให้มาโชว์ตัวเฉยๆไม่ได้ทำอะไร นะจ๊ะตัวตัวเสร็จก็ไปกินข้าวได้ตามอัธยาศัยนะจ๊ะไปเดี๋ยวลูกลง เหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ออกสื่อชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะที่ยังไม่ได้ออกสื่อชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ หมดละมั้ง หมดละมั้ง
หาสามสี่ไม่เจอ
สามสีไปไหนไม่รู้วันนี้ติดไว้หนึ่งตัวนะคะติดสามสีเป็นแมวที่สามสีอ่ะแล้วเธอเปื้อนชอบเล่นคุยเขี่ย วันนี้เรามาแนะนำสมาชิกครอบครัวพาเพลินของเราครบแล้วเออยังไม่ครบอีกสามสีเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวเรามาแนะนำพี่คนโตไปไหนคะ หาสามสีเหรอคะ
ไปสำรวจไปหาอยู่
ไม่ไปแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปเราจะยาวเกินไป เรา bye bye ท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะ bye bye ก่อนช่องหนูช่องอะไรนะคะฝากแนะนำช่องด้วย
ลืม
กดไลค์สับตะไคร้
ไอ้ ช่องอะไรวะ
แชร์ใช้อะไรดี
ลืมแล้ว
เอ้ยเจอช่องตัวเองก็ลืม อ่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า